สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเก็บดอกลาเวนเดอร์กันค่ะ และเราก็จะทำดอกลาเวนเดอร์เก็บไว้ได้ใช้นานๆ นำดอกลาเวนเดอร์ที่ตัดแล้วมามัดรวมกัน โดยให้ช่อดอกอยู่ในระดับเดียวกันค่ะ เมื่อได้ตามแบบที่ต้องการแล้วนำมามัดด้วยเชือกฟางให้แน่นๆค่ะ จากนั้นเพื่อนๆดึงก้านดอกที่ยาวออกไปนะคะ หักทบเข้าหาช่อดอกค่ะ จากนั้นใช้เชือกฟางมัดรวบให้แน่นๆอีกครั้งค่ะ ตัดปลายช่อดอกออก แล้วก็ตัดแต่งให้เรียบร้อยให้ดูสวยงาม เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า หรือในห้องน้ำในที่ที่เราอยากจะให้มีกลิ่นหอมของลาเวนเดอร์ หอมมากค่ะ